ถามตอบเวชกรรมไทยคัมภีร์กระษัย หนึ่ง อาการกระทำให้หัวเหน่าและท้องน้อย แข็งดุจดังแผ่นศิลา ให้ไหวตัวไปมามิได้ ครั้นแก่เข้า แข็งลามขึ้นไปถึงยอดอก บริโภคอาหารไม่ได้ ให้ปวดขบดังจะขาดใจตาย จงตอบคำถามต่อไปนี้ อยู่ในคัมภีร์อะไร ชื่อโรคอะไร ยาท้ายคัมภีร์ ชื่ออะไร ยาท้ายคัมภีร์มีตัวยาอะไรบ้าง ตอบมาห้าข้อพร้อมน้ำหนัก ตอบ อยู่ในคัมภีร์กระษัย ชื่อโรคกระษัยเหล็ก ยาท้ายคัมภีร์ ชื่อ ยาที่ใช้ในการรักษากระษัยทั้งหมด ยาท้ายคัมภีร์มีตัวยา สมอดีงู สมอไทย หนัก ยี่สิบบาท แสมทะเล แสมสาร ใบมะกา ใบมะดัน ขี้เหล็ก เกลือ บรเพชร รากช้าพลู หนัก สิบบาท แก่นลั่นทม รากเจตมูลเพลิง ดีปลี กะเพรา ดินประสิว ยาดำ สะค้าน ส้มป่อย เถาวัลย์เปรียง ใบมะขาม ดอกคำฝอย หนัก ห้าบาท เทียนทั้งเก้า หนัก สองบาท ฝักราชพฤกษ์ หนัก สามฝัก นำตัวยาทั้งหมดต้มรวมกัน รับประทานวันละสามครั้งก่อนอาหาร เช้า กลางวัน เย็น เพิ่มลดได้ตามธาตุหนัก เบา ครั้งละ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ สอง กล่าวคือวาโยเดินแทงเข้าไปในเส้นเอ็นภายใน เป็นอาคันตุกะวาตะ และให้เส้นนั้นพองขึ้นในท้อง ให้จุก ให้แดก ดังจะขาดใจ นอนคว่ำร้องอยู่เป็นนิจ จะนอนหงายก็มิได้ ให้ทุกขเวทนาเป็นกำลัง จงตอบคำถามต่อไปนี้ อยู่ในคัมภีร์อะไร ชื่อโรคอะไร ยาท้ายคัมภีร์ ชื่อยาอะไร ยาท้ายคัมภีร์มีตัวยาอะไรบ้าง ตอบมาห้าข้อพร้อมน้ำหนัก ตอบ อยู่ในคัมภีร์กระษัย ชื่อโรคกระษัยจุก ยาท้ายคัมภีร์ ชื่อ ยาที่ใช้ในการรักษากระษัยทั้งหมด ยาท้ายคัมภีร์มีตัวยา สมอดีงู สมอไทย หนัก ยี่สิบบาท แสมทะเล แสมสาร ใบมะกา ใบมะดัน ขี้เหล็ก เกลือ บรเพชร รากช้าพลู หนัก สิบบาท แก่นลั่นทม รากเจตมูลเพลิง ดีปลี กะเพรา ดินประสิว ยาดำ สะค้าน ส้มป่อย เถาวัลย์เปรียง ใบมะขาม ดอกคำฝอย หนัก ห้าบาท เทียนทั้งเก้า หนัก สองบาท ฝักราชพฤกษ์ หนัก สามฝัก นำตัวยาทั้งหมดต้มรวมกัน รับประทานวันละสามครั้งก่อนอาหาร เช้า กลางวัน เย็น เพิ่มลดได้ตามธาตุหนักเบา ครั้งละ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ สาม เกิดขึ้นเพื่อสันทฆาต กระทำให้ปวดขบทรวงอกดังจะขาดใจตาย เป็นแล้วหายไปหนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือน ก็กลับมาเป็นอีก เป็นอย่างนี้หลายครั้งหลายหน ครั้นนานเข้า ทำให้ผิวเนื้อขาวซีด และเผือดผอมแห้งลง จงตอบคำถามต่อไปนี้ อยู่ในคัมภีร์อะไร ชื่อโรคอะไร โรคนี้กระษัยกับฝีต่างกันที่อะไร ยาท้ายคัมภีร์ชื่ออะไร ยาท้ายคัมภีร์มีตัวยาอะไรบ้าง ตอบมาห้าข้อพร้อมน้ำหนัก ตอบ อยู่ในคัมภีร์กระษัย ชื่อโรคกระษัยปลวก โรคนี้กระษัยกับฝีต่างกันที่ ฝีมีหนอง กระษัยไม่มีหนอง ยาท้ายคัมภีร์ ชื่อ ยาที่ใช้ในการรักษากระษัยทั้งหมด ยาท้ายคัมภีร์มีตัวยา สมอดีงู สมอไทย หนัก ยี่สิบบาท แสมทะเล แสมสาร ใบมะกา ใบมะดัน ขี้เหล็ก เกลือ บอระเพ็ด รากช้าพลู หนัก สิบบาท แก่นลั่นทม รากเจตมูลเพลิง ดีปลี กะเพรา ดินประสิว ยาดำ สะค้าน ส้มป่อย เถาวัลย์เปรียง ใบมะขาม ดอกคำฝอย หนัก ห้าบาท เทียนทั้งเก้า หนัก สองบาท ฝักราชพฤกษ์ หนัก สามฝัก นำตัวยาทั้งหมดต้มรวมกัน รับประทานวันละสามครั้งก่อนอาหาร เช้า กลางวัน เย็น เพิ่มลดได้ตามธาตุหนักเบา ครั้งละ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ สี่ เกิดเพื่อบริโภคอาหาร เมื่อท้องว่างอยู่และยังไม่ได้บริโภคอาหารก็สงบเป็นปกติดี ครั้นบริโภคอาหารเข้าไป น้อยก็ดี มากก็ดี จึงกระทำให้ขึ้นมายอดอก บางทีให้อาเจียน บางทีให้แน่นอกและชายโครง ให้หายใจไม่ตลอดท้อง ดังจะสิ้นใจ แล้วกระทำให้แน่นขึ้นมาแต่ท้องน้อย จงตอบคำถามต่อไปนี้ อยู่ในคัมภีร์อะไร ชื่อโรคอะไร ยาท้ายคัมภีร์ชื่ออะไร ยาท้ายคัมภีร์มีตัวยาอะไรบ้าง ตอบมาห้าข้อพร้อมน้ำหนัก ตอบ อยู่ในคัมภีร์กระษัย ชื่อโรคกระษัยท้น ยาท้ายคัมภีร์ชื่อ ยาที่ใช้ในการรักษากระษัยทั้งหมด ยาท้ายคัมภีร์มีตัวยา สมอดีงู สมอไทย หนัก ยี่สิบบาท แสมทะเล แสมสาร ใบมะกา ใบมะดัน ขี้เหล็ก เกลือ บอระเพ็ด รากช้าพลู หนัก สิบบาท แก่นลั่นทม รากเจตมูลเพลิง ดีปลี กะเพรา ดินประสิว ยาดำ สะค้าน ส้มป่อย เถาวัลย์เปรียง ใบมะขาม ดอกคำฝอย หนัก ห้าบาท เทียนทั้งเก้า หนัก สองบาท ฝักราชพฤกษ์ หนัก สามฝัก นำตัวยาทั้งหมดมาต้มรวมกัน รับประทานวันละสามครั้งก่อนอาหาร เช้า กลางวัน เย็น เพิ่มลดได้ตามธาตุหนักเบา ครั้งละ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ ห้า ทำให้ปวดสะดุ้งทั้งตัว แล้วขึ้นเอาชายโครงทั้งสอง ให้ร้องดังจะขาดใจ บางทีให้ขบไปทั่วทั้งตัว จงตอบคำถามต่อไปนี้ อยู่ในคัมภีร์อะไร ชื่อโรคอะไร ยาท้ายคัมภีร์ ชื่ออะไร ยาท้ายคัมภีร์มีตัวยาอะไรบ้าง ตอบมาห้าข้อ พร้อมน้ำหนัก ตอบ อยู่ในคัมภีร์กระษัย ชื่อโรคกระษัยปลวก ยาท้ายคัมภีร์ ชื่อ ยาที่ใช้ในการรักษากระษัยทั้งหมด ยาท้ายคัมภีร์มีตัวยา สมอดีงู สมอไทย หนัก ยี่สิบบาท แสมทะเล แสมสาร ใบมะกา ใบมะดัน ขี้เหล็ก เกลือ บอระเพ็ด รากช้าพลู หนัก สิบบาท แก่นลั่นทม รากเจตมูลเพลิง ดีปลี กะเพรา ดินประสิว ยาดำ สะค้าน ส้มป่อย เถาวัลย์เปรียง ใบมะขาม ดอกคำฝอย หนัก ห้า บาท เทียนทั้งเก้า หนัก สอง บาท ฝักราชพฤกษ์ หนัก สาม ฝัก นำตัวยาทั้งหมดต้มรวมกัน รับประทานวันละสามครั้งก่อนอาหาร เช้า กลางวัน เย็น เพิ่มลดได้ตามธาตุหนักเบา ครั้งละ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ